ทึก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  โอ้โห ขึ้นไม่ได้ครับ สถานการณ์คือตรงนี้10ล้อขึ้นไม่ได้ ตอนนี้นะครับ สถานการณ์รถติดในเวียดนามที่ด่านชายแดนครับ ประมาณ 13 กิโลครับ ขาออกจากเวียดนามไปลาวนี่ไปไหนไม่ได้ครับ ล็อกกันมาประมาณ 2 ชั่วโมงแล้วครับ คือพอขึ้นเขาเนี่ยนะครับ10ล้อก็จะมีปัญหา นะครับ เขาเทคไม่ได้อย่างคันนี้ครับเทคขึ้นไปไม่ได้ มันกลายเป็นปัญหาของ ทีละคันทีละคันแล้วรถ ฝั่งตรงข้ามก็สวนมา เนี่ยฮะ สถานการณ์คือตอนนี้ครับ10ล้อขึ้นไม่ได้ครับ ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้เขาไม่มีจังหวะส่ง เขาเทคต่อ ทึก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  โอ้โห ขึ้นไม่ได้ครับ สถานการณ์คือตรงนี้10ล้อขึ้นไม่ได้
เนี่ยเอ็กโมจะไปได้ ไม่มีปัญหาครับ
โอเคพี่ดูสิทุกคันครับมาด่วนๆเลยครับก่อนที่มีรถท้องถิ่นตัดครับผมมาเลยครับมาเลยครับ มาเลยครับพี่ดูติดทางนะครับทุกคนผ่านหมดครับมาเลยครับ เยี่ยมครับแปดเยี่ยมเลย
เอ็กโมซูบารุเคยลองมากกว่านี้
ยอด เปิดโปโลครับเบอร์ 4มาครับระวังรถท้องถิ่นลักไก่มาครับหน้าโล่งหน้าโล่งเสียวครับ
สุดยอด
ผมใช้เสียวครับรอดครับ